นะครับผม กับงานวันนี้เนาะกับงานยกช่อฟ้านะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เสียสละเวลามีค่านะครับผมมาหาพวกเรายังอยู่ด้วยกันนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆหลายๆนะครับผมแต่ว่าตอนแรกนี่ผมกังวลเนี่ยผมกังวลนะท่านผมกลัวเขาจะไปเต้นรำวงกันหมดแล้ว
ครับ แล้ว
หลังจากน้องหนิงๆร้องเนี่ยตอนแรกกับคนหน้าเวทีแบบ โอ้สีมันทึ่งถือเลยเต็มหน้าฮานเลยเพราะว่าน้องหนิงๆลงโอ้ยหามเอ้ยผู้นั้นก็เก็บศาสตร์ผู้นี้ก็เก็บศาสตร์ทั้งนี้
ยัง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 ที่เหลือนี่เขารอผลักอกพี่บีเต็มรอรอผลักอกพี่บีอย่างเดียวเลยตอนนี้
กังวลเลยตอนแรกกลัวว่าจะได้ร้องเพลงให้ ให้ ให้เสือฟังนะนะ
อ๋อ
แม่ว่าไปแม่แม่ยกก็บักลาพอ
แม่แม่ แม่เยอะเลยแม่เยอะเลย
สัญญาแล้วนะ เออ จ๋าอุ้ยมีมาลัยด้วย ขอบคุณครับ อุ้ยวันนี้ได้พวงมาลัยเป็นเงินนะจารย์
เอาเหรอปกติได้เป็นอะไรเป็นคลิปเป็นคริปโตใช่ไหม
พวงมาลัย ไปงานที่แล้วได้พวงมาลัยหนักกว่านี้
ครับ
เขาบอกว่าพวงมาลัยหลักล้าน
ผมอะไรรถสิบล้ออ่ะดิ
ไม่ใช่ เขาไปถอดพวงมาลัยรถเบนซ์มาคล้องคอ
ถึงว่าไอ้ลุงคนที่ขึ้นมาผลักอกต้องมาทวงคืนใช่ไหม
ขอบคุณนะครับให้มาสำใดขึ้นกลับไปจักร้อยล้านพันล้านเด้อ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหอมหอมแก้มไหมหอมแก้มไหมหอมแก้ม
เออนี่นี่ไม่เว้ยนักร้องทวงหอมแก้มแฟนเพลง
หอมแก้มได้นะครับผมจับมือได้แต่จะอยากจับหำก็บอก
ครับ เออ
เอาพี่น้อง งงวังเมื่อกี้นี้วังหันพนะ
ครับวังหันครับวังหันเอาเอาเอาภาษา
หนาเวที กระทุ่มแบนมีคนอีสานไหมครับผม นี่ค่ะนี่นั่น ถ้ามีคนอีสานว่าหันนี่เห็นน้องนิ่งหนิงล่ำสู่พี่น้องฟังร้องเพลงสู่พี่น้องฟังแสดงสู่พี่น้องฟังโอ้ยคือถอดเพลงนี่ไหมพี่น้องเอ้ย
พอทีนี้ทีนี้เขาอยากรู้ว่าน้องหนิงเขาร้องเพลงช้าได้ไหม
เออ
หลวงพี่เลวัด
เอา ลีลาวดี ลีลาวดี
อ้าวไอ้นี่ยังไม่ไกลเหรอ
ลีลาวดีจ๋า
พอดีว่ามาตามหาหลวงพี่เรวัตค่ะอาจารย์
มาหา
ยังว่าท่านกวด
ว่าท่านบวชอีก
เออเออไอเรวัดกับพ่อ
ไอเรวัต
ลีลาวดีจ๋า
พี่เรียกพี่เลย
จังไหนเนาะไอเรวัต
พี่น้องเอ้ยลีลาวดีงามกับงามเสียงกะดีล่ำกับมวนไผสิบ่มักเนาะ ลีลาวดีจ๋า
เป็นจังไหนเนาะไอเรวัต
ไอ้เรวัดนี่ หักลีลาวดีคักแน่เลย
ฮักอีหลีบ่เนาะ
หักอีหลีตัวน้อง
คันฮักจริงก็บอกอีแม่ไปขอลีลาวดีเด้อ
โอ้ย แม่น้องนั่นเว้ายากคือหมานี่โอ้ย
เอาไอ้คือบอกปานแม่น้องบ่แม่นหมาแท้ เออ
อุ้ยถ้าเกิดว่าโอเซอร์ว่าเลวัดหักลีลาวดีปันใด
เป็นจังไหน
ไอ้สิบอกลีลาวดีผ่านผลงานเพลงนี้ ลีลาวดีตั้งใจฟังดีๆนะ ความในใจของเรวัดนี่มันสิความรู้ออกมาด้วยผลงานเพลงนี้ ลีลาวดีจ๋า
จ้า
ช่วงนี้ขออนุญาตร้องเพลงคู่กับน้องสาวหลาของผมนะครับผมรู้จักกันตั้งแต่ผมยังไม่เข้าวงการนะครับผมเป็นคนขับรถตู้
เคยบุกเบิกน้ำกันนะคะเคยลุยน้ำกันกับพี่ชาย
วันนี้รับบทเป็นลีลาวดีเนาะ
ไอ้เรวัตคือผู้รอเถอะเนาะ บุญน้องสีสมบ่เนาะ
โอ้ยบุญบักเลวัดดีดีสีสมลีลาวดีบ่ จนกะจน ทุกข์กะทุกข์ยากกะยากพ่อกับแม่น้องบ่มักอายปานใดดอกเด้แต่ว่าหัวใจบักเลวัดฮักลีลาวดีสุดหัวใจ อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
กะฮักคือกันแล้วเนาะคันน้องบ่ฮัก คง บ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยูงเคยมันนกเจ้า
เศร้าสาเรวตาอย่าเว้า ชนและต่ำเฮาคนคือกัน
คันเว่าจังสัน ให้น้องยืนยันได้บ่นอนา
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยังเว้ามาอยากฟังสิเป็นที่ท่า
หอมแก้มอายได้บ่
โอ้ยกะอายคนเนาะไผสิกล้าปานนั้น
เห็นบ่ล่ะเจ้าบ่หากันแค่อายให้หอมยังบ่เฮ็ดให้
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
ไอ้สิอุ้มหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวไปน้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
ไอ้มันคน น้อยได้ฮักกับเจ้า
ภาษาภาษา
เป็นเพิ่นปากหวานเป็นไห้น้องก็ฮักอายยอมตายนำพี่
ไอ้ฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีไอ้เว้าจากใจ
ย้ำนะว่าช่างเว้าไหมเรวัตฮักไผเว้าไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้อไอ้ฮักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่คือว่าลีลาวดี
ชื่อว่าจังไดเนาะ
ชื่อไอตี
สันยุดพุทธแท้ ลีลาวดีจ๋า
ว่าจังไหนไอเรวัต
สมมุตินางสาวทองเรื่องผู้นี้น้องหนิงหนิงเขามานั่งเป็นลีลาวดีส่วนไอตีเป็นเลวตา อยากสิบอกความในใจว่าเลวตาในฮักลีลาวดีสุดหัวใจ
ลีลาวดีก็ น้องสิหอมก็ได้
ตรง
แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
ไอ้สิหอมข้ามวันข้ามคืน
แม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนตำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ยานความตาย
จึงได้พันปากหวานแม่น
บ่หวานแต่ปากดอก
ยอมตายนำที
อายหักเจ้าอีหลี ลีลาวดีอายเว้าจากใจ
ยังนะบ่ชัดเว้าไหม เรวัดหักไอเว้าไหมเดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออายหักผู้สาวชื่อลีลาวดี
อยากเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้เบาลีลาวดี
ชื่อว่า
ชื่อโนบิตะ เป็นยังไง
อ๋อโอเคเข้าใจได้ ชื่อโนบิตะ
แม่แล้ว
ไม่ใช่ ลีลาบอกลีลาวดีบอกว่าชื่อโนบิตะเพราะว่าเดี๋ยวจะให้โนบิตะไปล้วงกระเป๋าโดเรมอนแล้วไปหาตรีชัยณรงค์
โอ้
นั่นไง โอ้ทาง
แหม
ทางไปทางมา
พ่อหนุ่มนักรัก
อ้อมอ้อมไปอ้อมมาแล้วเกิน ก็นานๆทีได้เห็นสองสายพันธุ์มันได้รวมรวม
สองสายพันธุ์
พันพันหล่อกับพันสวยที่มารวมกันนะครับ
อ๋อ
นึกว่าชีสูกับพุดเดิ้ล
ไม่ใช่
เกือบเกือบจะดีอยู่แล้ว
ใช่
ลีลาวดีจ๋า
ว่าจังไหนน้อไอายเรวัต
ถึงบักเรวาสีหักลีลาวดีปันได้ แต่แม่น้องก็บ่ได้หักอ้ายดอก
เอากะสร้างแม่ตัว
ความหักของเขามันกินบ่ได้ดอกลีลาวดี หงมันก็คือหง ไอ้นี่มันเป็นกา เบิ่งกีฬาแต่งตัวเบิ่งนี่ใส่เสื้อกับเปื้อนเปื้อนสกกระปรกนี่
ไอายเรวัตอย่าบอกจังซัน
ดีมือนี่กูว่าใส่ส่งขาดนั่น
เหมือนมาดูหมอลำเรื่องเลยอะ
ความหักมันกินบ่ได้ดอกลีลาวดี
ไอายเรวัตอย่าบอกจังซัน
ความหักมันกินบ่ได้ลีลาวดีไปแต่งกับบักลูกกำนันที่แม่ลีลาวดีเตรียมไว้ให้เถอะ
ไอายเรวัต
เขามันผู้มังผู้มี บักเลวตานี่ มันขี้ขายยาจกอย่ามากัดก่อนเกลือกินกับบักเลวะไปซะลีลาวดี
ไอ้กับผ้าหัวเนาะ
ลีลาวดีเอ้ย ต่อให้บักเลวะสีหักลีลาวดีสำใด ในเมื่อมันไปน้ำกันบ่ได้